บอนสีสองกระถางนี้นะคะเพื่อนๆสวนสวยเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ได้มาจากเพื่อนๆให้มานะคะ ถ้าเราดูแบบผิวเผินนะคะ ถ้าไม่ได้สังเกตอะไรก็คิดว่าเขาสวยงามดีนะคะ เนื่องจากเขามีกระดูกสีแดงนะคะ และก็มีต้นเล็กต้นน้อยใบเล็กใบน้อยแบบนี้อยู่ในกระถางนะคะ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นอาการผิดปกติของเขานะคะ หนึ่งอย่างที่มองเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ อาการใบซีดเหลืองแบบนี้นะคะ ไม่มีสีสันนะคะ และก็ลักษณะของบอนสีแดงวัวนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นบอนสีแดงวัวนะคะ ลักษณะบอนสีแดงวัวก็คือเป็นพื้นพื้นตรงกลางใบเขาจะมีสีชมพูเข้มๆแบบนี้นะคะ ขอบใบรอบนอกจะต้องเป็นสีเขียว สีเขียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเขามีสุขภาพดีนะคะ แต่นี่อันนี้นะคะ เขาเกิดอาการซีดเหลืองนะคะเพื่อนๆ ใบไม่มีสีไม่มีสันนะคะ ตัวนี้ และก็ตัวนี้น่าจะเป็นบอนสีเดนมาร์กนะคะ ลักษณะใบซีดเหลืองเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ไม่กัดสี ไม่มีสีไม่มีสันนะคะ ตัวนี้นะคะ คนที่ให้สวนสวยมานะคะ เขาบอกว่าอยู่ในกระถางแบบนี้มาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ก็คือปลูกมาในกระถางตัวนี้น่าจะได้สักประมาณ หก เดือน เจ็ด เดือนประมาณนี้นะคะ แต่อาการบอนสีอายุประมาณ หกเจ็ด เดือนนะคะ ไม่น่าจะต้นเล็กแบบนี้ อันนี้ก็คือการสังเกตนะคะ ความผิดปกติของบอนสีของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ปลูกบอนสีเพราะเป็นกระแสนะคะ เพื่อนๆก็จะไม่ได้รู้ถึงว่า อ่า บอนสีแคระแกนบอนสีโตช้าเขาจะมีอาการอย่างไรนะคะ แค่เห็นใบบอนสีมีสีสันเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะคะ ก็คิดว่าเขาอยู่อย่างปกติแล้วนะคะ อันนี้คืออ่า เป็นข้อสังเกตนะคะ ที่สวนสวยนำมาแชร์แบ่งปันนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเรารู้สาเหตุถึงการผิดปกติแล้วนะคะ เราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขา ถ้าเรารับบอนสีมาใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อนะคะเพื่อนๆ การซื้อมาจากร้านนะคะ หรือว่าเอฟบอนสีมาจากออนไลน์นะคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ถ้าเราอยากได้บอนสีที่ต้นใหญ่ใบสวยงามนะคะ เจริญเติบโตนะคะ แทงยอดแทงหน่อขึ้นมาได้เรื่อยๆนะคะ และเราอยากให้เขาโตเป็นพุ่มเป็นกอไปในอนาคตนะคะ เพื่อนๆ เราจะต้องทำวิธีนี้นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ อย่างบอนสีรวยล้นฟ้าต้นนี้นะคะ สวนสวยซื้อมาจากร้าน ต้นไม้เลยนะคะเพื่อนๆ ร้านบอนสีเลยนะคะ ซื้อมาถ้าเราไม่สังเกตนะคะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่โดยทั่วไปนะคะ ซื้อมาจากร้านก็จะนำมาวางไว้ในสวนเลยนะคะ ไม่ได้ดูแลอะไรเขานะคะ ก็คือคิดว่าเขาสวยงามมาจากร้านแล้วนะคะ อย่างบอนสีรวยล้นฟ้าต้นนี้นะคะ ที่สวนสวยทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ ภายนอกเขาดูสวยงามใช่ไหมคะ แต่หลังจากวันนั้นที่เราทำการรื้อกระถางล้างรากเขาออกมานะคะ ภายใต้ใบที่สวยงามของเขาแบบนี้นะคะ เขามีหัวที่เน่าเปื่อยนะคะเพื่อนๆ และรากเริ่มเน่านะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากนะคะ การดูแลบอนสีที่ร้านขายต้นไม้นะคะ เขาจะใช้วิธีการแช่น้ำนะคะเพื่อนๆ แช่น้ำอยู่ในตู้อบนะคะ เพื่อต้องการให้ใบบอนสีมีความสดชื่นนะคะ และบอนสีที่ร้านมีจำนวนมากนะคะ การดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เขาก็จะใช้วิธีแช่น้ำไว้ในตู้อบนะคะ ก็คือปลูกแบบรองน้ำไว้ในตู้อบกระโจมนะคะ เยอะๆนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ตู้นะคะ อันนี้คือลักษณะบอนสีที่อยู่ที่ร้านนะคะ ใบช่างสวยงามมีความสดชื่นนะคะ แต่พอเราล้างรากออกมานะคะ เพื่อนๆ เราก็เห็นด้วยตาของเราเลยนะคะ ว่าหัวเขามีอาการเปื่อยเน่านะคะ และรากมีอาการเน่าบางส่วนด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ได้รื้อกระถางล้างรากดูระบบรากเขานะคะ เราจะไม่รู้และทีนี้เมื่อเราปลูกไปนานๆนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะไม่มีการแทงยอดใหม่นะคะ แทงยอดใหม่แทงหลอดใหม่นะคะ จะช้ามากๆ เมื่อเราทำการปลูกต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้รื้อกระถางล้างรากนะคะ ถ้าเราไม่ได้ช่างสังเกตเกี่ยวกับเรื่องบอนนะคะ เราจะไม่รู้ว่าเขาจะต้องแทงยอดใหม่ทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆ หนึ่งอาทิตย์เราจะต้องมีหลอดใหม่ ยอดใหม่ของบอนสีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้สนใจนะคะเพื่อนๆ เราก็จะไม่รู้นะคะ เพราะใบบอนสีเขาจะสวยสดงดงามอยู่แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆที่สวนสวยนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆคนที่ปลูกบอนสีด้วยกันนะคะ สังเกตดูบอนสีของเรานะคะ และวิธีแก้ปัญหานะคะ บอนสีของเราเมื่อเราซื้อมาจากร้านหรือได้รับมาจากคนอื่นนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือรื้อกระถางนะคะเพื่อนๆ